ธรรมบรรณาการเรื่องศิษย์ล้างครู เรื่องของการลืมตัวหรือทะนงตนนั้นพาให้คนเราลืมไปเสียทุกอย่าง แม้กระทั่งบุญคุณของคนที่เคยอุ้มชูเรามาขนาดครูบาอาจารย์ยังลืมได้ซึ่งก็เป็นอุทาหรณ์ที่เป็นอย่างดี มีบัณฑิตผู้หนึ่งเกิดมาในตระกูลจัณฑาล ซึ่งนับเป็นวรรณะที่ต่ำสุดแต่อาศัยว่าเขาเป็นคนเล่าเรียนจนกระทั่งมีวิชาขลัง สามารถทำต้นมะม่วงให้มีผลได้ในเวลาที่ไม่ใช่ฤดูกาลคือสามารถทำให้ม่วงออกผลนอกฤดูกาลนั่นแหละ เหตุนี้เขาจึงนับได้ว่าเป็นผู้มีฝีมือดีผู้หนึ่ง และเขาก็ได้ใช้วิชานี้หาเลี้ยงชีพตนและครอบครัวตลอดมา โดยปกติในทุกๆเช้าตรู่บัณฑิตผู้นี้จะลุกขึ้นหาบน้ำ แล้วไปยืนอยู่ตรงต้นมะม่วงต้นหนึ่งห่างจากบ้านเล็กน้อยขยับออกห่างจากต้นมะม่วงไปประมาณ7 ก้าวแล้วร่ายมนต์ จากนั้นก็เอาน้ำซัดใส่ตามวิชาที่เขามีอยู่ทันใดนั้นต้นมะม่วงก็บังเกิดใบอ่อนช่ออ่อน และช่อแก่จนกระทั่งมีผลมะม่วงเกิดขึ้นเต็มต้นส่วนใบที่แก่นั้นก็ร่วงหล่นไปเป็นลำดับลำดับ บัณฑิตก็ได้เก็บผลมะม่วงนั้นหาไปขายที่ตลาดนำเงินมาเลี้ยงครอบครัวเป็นประจำทุกๆวัน ครั้งนั้นยังมีมานพน้อยผู้หนึ่งเมื่อได้ทราบข่าวว่ามีบัณฑิตที่มีวิชาทำให้มะม่วงเกิดผลได้ ก็มีจิตใจศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะได้วิชานั้นบ้างจึงบากหน้าเข้าไปหาบัณฑิตขอปวารณาตนเองและอยู่รับใช้ท่านบัณฑิตเพื่อที่จะได้มนต์บทนั้นมาบ้างจนกระทั่งบัณฑิตเกิดความเห็นใจยอมสอนให้ และเมื่อถ่ายทอดวิชาจนหมดสิ้นแล้วก็ได้กล่าวกำชับลูกศิษย์ว่า ดูก่อนเจ้ามานพน้อยมนต์นี้หาคู่มิได้ ท่านจะได้ลาภสักการะยิ่งใหญ่กับพระมนต์บทนี้แต่ขอให้ท่านพึงรักษาสัจจะอยู่อย่างหนึ่งว่า ท่านได้เรียนมนต์บทนี้จากเราหากมีใครถามท่านว่าร่ำเรียนมาจากไหนก็ขอให้บอกตามตรงอย่าได้ปิดบังเพราะละอายว่าอาจารย์เป็นคนสกุลจัณฑาล ซึ่งเป็นคนสกุลต่ำไม่มีใครคบหาเราแม้ไม่ใช่พราหมณ์ผู้มีศักดิ์ศรีแต่ท่านอุตส่าห์ถ่อมตัวมาหาเรา เราเห็นใจจึงมอบมนต์บทนี้ท่าน ขอให้จำไว้ว่าผู้ที่ได้มนต์บทนี้ไปจะต้องรักษาสัจจะ ถ้าท่านเสแสร้งกล่าวคำบิดเบือนความจริงว่าพราหมณ์มหาศาลเป็นผู้บอกมนต์ท่าน มิใช่อาจารย์สกุลจัณฑาลคือเรานี้มนต์ก็จะเสื่อมทันที อย่าลืมอาจารย์ที่แท้จริงของท่านเสียล่ะ มานพผู้เป็นศิษย์รับคำแล้วลาบัณฑิตไปเมื่อได้ทดลองใช้มนต์ก็ปรากฏผลทุกครั้งใครๆเห็นก็ยกย่องศรัทธา ครั้นเมื่อกิตติศัพท์นี้แพร่ไปถึงพระกรรณของพระเจ้ากรุงพาราณสีเข้า พระองค์ก็มีรับสั่งให้เสนาอำมาตย์ไปเชิญตัวมานพผู้นี้มา และทรงชุบเลี้ยงแต่งตั้งให้เป็นขุนนางที่โปรดปรานในพระตำหนัก ด้วยมานพน้อยสามารถจัดหามะม่วงมาให้พระเจ้ากรุงพาราณสีเสวยไม่ได้ขาด แม้จะไม่ใช่ฤดูกาลของมันก็ตาม วันหนึ่งพระเจ้ากรุงพาราณสี ใคร่จะทอดพระเนตรวิธีการทำมะม่วงให้เกิดขึ้นนอกฤดูกาลก็ทรงตรัสเรียกหาและรับสั่งถามว่า เธอทำมะม่วงให้มีผลได้ด้วยวิธีใด มานพทูลตอบว่าด้วยอำนาจมนต์พระเจ้าข้า พระเจ้ากรุงพาราณสีปรารถนาทอดพระเนตรอำนาจมนต์ที่ว่านั้นก็รับสั่งให้มานพไปสำแดงมนต์ที่พระราชุทยาน มานพก็ทำพิธีไร่มนต์ซัดน้ำที่ต้นมะม่วงตามที่ได้เล่าเรียนมาจากบัณฑิตบัดดลต้นมะม่วงก็มีอาการผลัดใบ ผลิดอกออกช่อและผลขึ้นมาเป็นลำดับทันที พระเจ้ากรุงพาราณสีและผู้ตามเสด็จมา เมื่อได้เห็นประจักษ์แก่สายตาเช่นนั้นก็พอพระราชฤทัยและปลาบปลื้มใจไปตามๆกัน ครั้นแล้วพระเจ้ากรุงพาราณสีก็ตรัสถามว่า เธอเล่าเรียนมาจากสำนักใดหรืออันว่าเวทมนต์บทนี้ มานพขณะนั้นอยู่ในท่ามกลางเสนาอำมาตย์และผู้ใหญ่ในราชการห้อมล้อมหลายคนก็บังเกิดความคิดขึ้นมาว่า ถ้าหากทูลไปตามความจริงว่าได้เรียนวิชานี้มาจากสกุลจัณฑาลต่ำช้าเกรงว่าจะถูกดูหมิ่นเหยียดหยามจากเพื่อนข้าราชการด้วยกัน จึงทูลบ่ายเบี่ยงความจริงไปว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์สำนักทิศาปาโมกข์ที่ตกศิลาพระเจ้าข้า เมื่อกราบทูลโดยไร้สัจจะดังที่อาจารย์บัณฑิตกำชับเอาไว้มนต์บทนี้ของมานพก็เสื่อมลง แต่มานพไม่รู้ตัวในขณะนั้นจนกระทั่งต่อมาอีกวันหนึ่ง มีแขกบ้านแขกเมืองซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครใกล้เคียงเสด็จมาเยี่ยมพระเจ้ากรุงพาราณสี พระเจ้ากรุงพาราณสีปรารถนาจะโอ้อวดคนดีมีฝีมือในราชสำนักแก่แขกเมืองก็ทรงรับสั่งให้มานพปฏิบัติดังเช่นเคย แต่คราวนี้ด้วยมนต์ที่เสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ลงไปแล้วมานพจะทำอย่างไรมะม่วงก็ไม่ออกดังเช่นที่เคยทำ ครั้นหวนรำลึกได้ว่าตนได้กล่าวอสัจจะคำลงไปจึงได้รับผลสนองเช่นนี้ เขายืนนิ่งอยู่ด้วยความอับอายจนกระทั่งพระเจ้ากรุงพาราณสีแคลงพระทัยตรัสถามว่า เป็นอย่างไรหรือบัณฑิตครั้งนี้จึงทำให้เป็นผลสำเร็จ มานพไม่สามารถจะกราบทูลตอบได้อย่างไรเมื่อสูญเสียมนต์บทนี้ไปโดยไร้สัจจะดังนี้แล้วก็ยืนนิ่งอั้นตันใจครั้นถูกตรัสซักถามจากพระเจ้ากรุงพาราณสีขึ้นอีก ก็รับสารภาพออกไปตามตรงว่าตนเรียนมนต์บทนี้มาจากบัณฑิตสกุลจันทานผู้หนึ่ง แต่ตนกลับลบหลู่ปกปิดอาจารย์เสียเช่นนี้ ทำให้มนต์เสื่อมคลายความขลังลงไป พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ทรงพิโรธด้วยถือว่าคนที่ลืมตัวเนรคุณต่อผู้มีพระคุณและลืมแม้แต่บุญคุณอันยิ่งใหญ่ของอาจารย์ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นบุรุษอันเลวร้ายไม่สมควรจะชุบเลี้ยงอีกต่อไป เมื่อลืมผู้เป็นครูบาอาจารย์ และคนที่เคารพของตนเองได้แล้วนานไปก็คงจะลืมบุญคุณที่พระองค์ทรงชุบเลี้ยงมาด้วยเช่นกัน รับสั่งให้ทำโทษมานพผู้นั้นและขับไล่ออกไปจากเมืองมานพเมื่อถูกขับไล่ออกไปแล้วก็บากหน้าไปหาอาจารย์ ปรารถนาจะขอเรียนใหม่แต่ก็สิ้นหวังถูกตะเพิดไล่อีกครั้ง เมื่อสิ้นอนาคตหมดหวังดังนี้แล้วจะอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ตายเสียดีกว่าจะได้พ้นบ่วงเวรบ่วงกรรมเสียที คนที่ลืมตัวลืมตนหรือลืมแม้กระทั่งบุญคุณของครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณหรือแม้แต่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและชุบเลี้ยงนั้น คนแบบนี้แม้จะไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดชีวิตก็จะไม่มีความสุข บาปกรรมและเคราะห์กรรมจะคอยผจญไม่ให้เป็นสุข แม้ชาตินี้จะไม่เห็นแต่ชาติหน้าก็ต้องเจอเวรกรรมอย่างแน่นอน